อ๋อ ใบนี้คือน่ารักมาก คือรู้สึกแบบ complete มากเจอแล้วก็แบบเลย คือใบอื่นยังมีความแบบราคาเท่าไหร่นะ จะมีถูกกว่านี้ไหมนะอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบเจอแล้วแบบ เอาเลย ต้องเลยอ่ะ ต้องมีเลยอ่ะ ถ้าเขาหาดีลเรานะ ถ้าแบบพอสอเกาอยากได้นะ โกงราคาไปเลย โกรธไหมดูเก็บกดนะ นิดนึงอ่ะ โอ๊ย จะเหวี่ยงอันนี้ไปทิ้ง ลืมหยิบการ์ดออก สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับฟุกในช่องซื้อแบบนี้คลิปนี้ก็คือเป็น unbox อีกแล้ว เห็นหน้าปกคือรู้แล้วว่าเป็น unbox ดูมีความเยอะแยะวุ่นวาย แต่ว่าวันนี้คลิปนี้น่าจะเป็นการแบบมัดรวมนะครับไม่ได้แบบถ่ายทีเดียว ทยอยแกะก่อนพอรู้สึกว่ารอบนี้ก็คือเยอะแล้วนะรอบนี้ก็คือเยอะแล้วมีกล่องอีกแล้วก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนมีแบบการ์ดแลกการ์ดซื้อแล้วก็มีบั้มด้วยมาลุ้นบั้มกัน แล้วก็มาแกะบั้มคิดกันวันนี้นะครับทุกคนจำไม่ได้ว่ามีแบบแลกอะไรมาบ้าง แต่ว่ามีทั้งแลกทั้งซื้ออะไรเงี้ยก็บางทีก็จำแอคอะไรไม่ได้นะครับทุกคนเริ่มเลย อันนี้ก่อนเลยจำไม่ได้ว่าเอ๊ะแลกหรือซื้อหรือว่าอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่าเป็นโปสการ์ดแจยอกนะครับทุกคน บางทีแบบโปสการ์ดคือเราขี้เกียจแบบขี้เกียจแพ็คแรกอะเพราะว่าเราขี้เกียจแพ็คเราก็เลยซื้อใช้เงินแก้ปัญหานะครับทุกคนอ๋ออันนี้อ๋อโอ้ยหลายด้าน อันนี้เป็นโปสการ์ดจองอูต่อนะครับทุกคนเนี่ยโปสการ์ดครบแล้ว ครบเรียบร้อยโปสปิด job โปสแน่นอนโปสเนี่ยคือครบแล้วแน่นอน แล้วก็มีการ์ดอีกหนึ่งใบ นี่อันนี้การ์ดอันนี้น่ารักมากจะยกดอกไม้เหี่ยวอ่ะคืออันนี้น่ารักมากใบนี้คือน่ารักมากที่แบบตามหาที่ใฝ่ฝันอ๋ออันนี้ด้วยขอบคุณที่มาแลกกันนะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ Have a good day อันนี้การ์ดแลกแน่นอนเพราะว่าเขาเขียนโน้ตมาให้คือถ้าเขาไม่เขียนมาเราก็จะไม่รู้ว่าแลกหรือซื้อนะ อ๋อ โอเคพอเห็นข้างหลังเรารู้เลยอันนี้แลกไอ้นี่มาใช่ไหม lucky draw lucky draw เพราะว่าเห็นข้างหลังลืมเลยนะนี่ ลืมว่าแบบแลกอะไรมาบ้าง แลกมาได้อย่างละหนึ่งเองอันนี้ไม่ปิด job ไม่สมบูรณ์แบบไม่ครบนะครับทุกคนมีใจยอกอีกใบหนึ่งแลกมาอันนี้อุ้ยใส่ถุงซิปแบบดีเลยอ่ะอันนี้มีแบบให้รีวิวด้วยนะครับใส่ถุงมาดีมากเลยอ่ะมันเป็นถุงซิปหลอกๆเนาะ อันนี้คาดว่าแลกมาอันนี้ นี่ unit นะครับแลกมา น่าจะแลกมานี่อันต่อไปเลยจ้ะมาแล้ว นี่อันนี้เป็นคอนเซปต์จองอูนะครับทุกคน อีกแล้วน้องมีความเอียง อันนี้คือแบบเอียงทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะการ์ดมีความเอียงเอยใดต่างๆ นี่คือห่อ bubble นะครับแล้วก็ใส่ซองที่เป็นซอง bubble มาด้วย แล้วห่อ bubble แน่นมาก bubble หนามากนี่น่าจะเป็นของแถมเป็นแบบกระดาษโน้ตนู่นนี่จุบจิบจุบจิบขอบคุณที่มาแลกกันนะคะอันนี้นะ โอเค อันนี้เป็น unit แจจองเหมือนเดิมนะครับทุกคนแลกมา อันนี้มาแล้วมาแล้วเพราะว่าของ YG อ่ะฟุกไม่ได้สั่งอันนี้ไปเดี๋ยววันนี้มาแกะนี่ด้วยนะมาแกะ YG ไทยด้วยนะแต่ว่าคือ YG ไทยอ่ะสั่งไปแค่แบบดิจิไงก็เลยไม่มีอันนี้ก็เลยแบบไปหาซื้อหารมานะครับทุกคน นี่จ้ะ นี่ ทั้งแจทั้งจองเลยนะครับทุกคน กระดาษมันเป็น feel เหมือนยังไงอะเป็นกระดาษโปสการ์ดแหละประมาณนั้น แบบก็ไม่ได้หนามากนะ เหมือนกระดาษโปสการ์ดอะข้างหลังก็ไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้เลย เพื่อสิ่งนี้เลยที่แบบเรายอมซื้อกันมาเนาะทุกคน อันนี้น่ารักมากอันนี้คือน่ารักมากอันนี้แรกชัวร์อันนี้คือ Lucky Draw ที่แบบเราอยากได้อะเนาะ น่ารักปะน่ารักเนาะคือสรุปแล้วมันคือเป็นอะไรหรือมันเป็นดวงไฟคือดวงดาวมันไม่น่าสว่างขนาดนี้ปะหรือว่ามันเป็นดวงไฟเหรอมันเป็นดาวมันเป็นไฟหรือว่าเป็นอะไรเหรอ มันเป็น lucky draw นี้ใบเนี้ยน่ารักชอบวันนี้อ่ะ น่ารักอ่ะ โอ้ยใบเนี้ยน่ารักมากพูดเลยว่าอันนี้เป็นใบที่แบบต้องมีอ่ะคือยังไงก็ต้องมีคือ F แบบไม่ได้ดูราคาไม่ได้ดู rate เลยอ่ะใบนี้น่ารักมาก Everline ใช่ไหม ใช่ไหมเหมือนเป็นแบบรอบทราย Everline สักอย่างหนึ่งที่มีแบบ6คนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเธอคือมันแบบ เธอคือใบนี้มันเป็นใบที่ควรจะมีอ่ะควรค่ามากอ่ะเธอคือใบนี้น่ารักมากน่ารักจริงๆ ใบนี้คือน่ารักมากคือรู้สึกแบบ complete มากเจอแล้วก็แบบเลย คือใบอื่นยังมีความแบบราคาเท่าไหร่นะจะมีถูกกว่านี้ไหมนะอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบเจอแล้วแบบ เอาเลยต้องเลยอ่ะต้องมีเลยอ่ะอันนี้ขอบคุณที่มาแลกกันนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะนี่ มีแท็กมาให้มีโพสต์มาให้ มีโน้ตมาให้งี้ พูดไม่ถูกอันนี้เป็นการ์ดรวมนะครับทุกคนเพราะอีกสีหนึ่งฟุกได้แล้วสีเขียวใช่ไหมสีเขียวเจอเองเอ้ยใช่ปะวะ ใช่แหละ ใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่มั้งลืมเองอ่ะคนดูอาจจะจำได้ดีกว่าเราก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะขาดเวอร์นี้ก็เลยซื้อมาอันนี้ซื้อแน่นอนถ้าจำไม่ผิดจำผิดก็คือไม่เป็นไรต่อไปแกะกล่องเล็กก้อนเหลือกล่องเล็ก2อันที่เป็นการซื้อการ์ดแรกแล้วก็จะเหลือบั้มละมีคิดด้วยมีแกะบั้มคิดมีแกะดิจิกันอีกวันนี้ว้าวๆไปเลย เธอใบนี้ก็น่ารักใบนี้ก็ F แบบไม่คิดชีวิตเธอคือมันเป็นลุคที่แบบรอบหลังๆเพิ่งจะเจอใช่ไหมล่ะอันเนี้ยอันนี้ของเว็บอะไรเอ่ย จำไม่ได้จำชื่อเว็บอะไรไม่ได้ด้วยหรือว่า KN Pop หรอมันคืออันนี้มันคือได้2ใบ มันคือได้2ใบเลยเธอมันคือใบนี้เธอ อันนี้ก็คือแบบปกติใช่ไหมลุคปกติอะไรเงี้ยเป็นการ์ดแบบไม่ตัดขอบด้วยแต่ใบนี้เธอคือลุคนี้อะเธอเฮ้ยเป็นการ์ดแบบเคลือบไอ้นี่ด้วยนะใช่ไหมอะมีความแบบโฮโลแกรมเส้นด้วยนะนี่ เธอแล้วมันเป็นลุคที่แบบ เราไม่เคยเจออะพวกเธอเป็นลุคแบบ tie-in เสื้อพวกเธอ มันก็เลยแบบ ต้องมีบ้างอะเนาะพวกเธอเนาะ น่ารักมากพวกเธออ๋อมีอะไรมาให้ด้วย ก็เลยเป็นชิ้นเสียงอะไรเป็นชิ้นมีอันนี้มา มีของแถมเป็น baby พี่จิงุนมาแล้วก็มีอันนี้มาอ๋อพักจีงุนอันนี้ เป็นอันนี้ด้วยนะมีโซ่ไข่ปลาให้ด้วยหรือแบบแลกเขาช่วงนี้หรือเปล่าช่วง birthday หรือเปล่า เห็นแล้ว โอ้ยอันนี้เป็นของแถมหรือเปล่าอันนี้จะเป็นของแถมไหมหรือว่ามันคือของแถมของไอ้นี่อีกทีหนึ่งอันนี้คือ Apple Wood รอบ P ใช่ไหมหรืออันนี้มันก็เป็นของแถมของไอ้นี่ด้วยเหรอแล้วเขาก็ตัดมาให้เหรออันนี้ไม่แน่ใจอ่ะทุกคนมันมีสติกเกอร์มาด้วยนะครับทุกคนน่าจะเป็นของแถมของ Apple Wood เป็นเบเน รอบไอ้นี่เนาะรอบ Pre-order ใช่ไหม แล้วคือเป็นการ์ดแข็งเลยการ์ดดีมากอ่ะเป็นแข็งแบบด้านด้วยนะหนูเป็นแข็ง feel ด้านอ่ะ เธอมันดีมากเลยอ่ะแต่จองอูยังน้องยังเดินทางมาไม่ถึงเธอมันดีมากอ่ะแล้วมันเป็นการ์ดแข็งแล้วมันเป็นแข็ง feel ด้านอ่ะ มันไม่ใช่แข็งเงาอ่ะ ข้างหลังก็ดีมีเขียนชื่อเขียนเว็บให้ชัดเจนว่ามาจากเว็บนี้นะ แล้วก็มีเขียนชื่อน้องมีลายเซ็นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักโอ้ยปูดรอบนี้ดีมากแล้วแถมแบบจุกเนาะต่อไปอะไรดีอันนี้ก่อนละกันเพราะว่าอันเนี้ยแกะออกมาเช็คเฉยๆใช่ไหมเดี๋ยวแกะ แกะอะไรดีอ่ะแกะอันนี้ก่อนละกันลุ้นไปทีละ step แล้วกันลุ้นไปทีละอย่างเนาะมันหลายกล่องอ่ะมันแยกมาหลายกล่องไงอันนี้คือเป็นรอบหิ้วLucky Draw K-Town นะครับทุกคนสั่งมาอย่างละอันแล้วก็ได้การ์ดจากไอ้นี่ใช่ไหม นี่เป็นได้การ์ดจากอันนี้ไง ก็ได้จองอูมาหนึ่งแจยอกมาหนึ่งเป็นแบบพื้นส้มพื้นใจอะไรใดๆโอ้ยการ์ดดีอีกแล้วอ่ะมันเป็น feel ด้านนะทุกคนมันด้านด้านนะแต่ว่าก็แอบบางคล้ายๆกับไอ้นี่เลย คล้ายๆกับ การ์ด K-Town แบบรอบ P เว็บเลยอ่ะ แต่อันนี้เป็นแบบเหมือนแบบเป็นรอบ Lucky Draw หิ้วหน้าร้านแต่นี้ก็คือได้ตามปกนะครับทุกคนมางั้นเรามาลุ้นการ์ดดิจิของ2อันนี้ก่อนเดี๋ยวรอบ YG ไทยเดี๋ยวค่อยลุ้นต่อแต่ว่าขอเปิดโพยก่อนเพราะว่าจำไม่ได้ว่าได้ใบไหนมาแล้วบ้างโอเคจองอูมีเสื้อม่วง2เนาะจองอูมีเสื้อม่วง2อันแล้วก็แจยอกมีอันนี้ แกะจองอูก่อนจองอูจำง่ายจองอูจำง่าย ซ้ำเลยเห็นเสื้อเรารู้เลยใช่ไหมซ้ำเลยเธอฉันได้ซ้ำอีกแล้วเธอเสียใจอะเธอ เพราะว่าได้ซ้ำอะเธอต่อไปแจยอกขอไม่ซ้ำได้ไหมแจยอกขอไม่ซ้ำได้ไหมขอไม่ซ้ำได้ไหมอุ้ยล่วงมาแล้ว ไม่ซ้ำ เธอไม่ซ้ำจ้าหนู ไม่ซ้ำ น่ารักมากแจยอก3ใบแล้ว โหถ้า YG ไทยไม่ซ้ำนะเธอ มีกรี๊ดนะหนู ต่อไปแกะ YG ไทยก่อนละกันคิดเดี๋ยวมาลุ้นคิดก็คือลุ้นเหมือนกันเพราะว่ามันแบบสุ่มในสุ่มเยอะมากอะแต่เหมือนเขาจะมีปัญหาเรื่องของโพสต์แล้วก็ของแถม YG เก่าใช่ไหมที่เหมือนว่าเสียหายก็เลยแบบเดี๋ยวส่งตามมาทีหลังนะครับทุกคนรอบนี้ก็จะคิดว่าน่าจะมีของแถมจาก YG ไทยที่ว่าเป็นการ์ดใสน่ารักน่ารักอันนั้นน่ะรอบนี้คือเขาดีไซน์น่ารักมากแล้วก็แบบตีตลาดแบบตีตลาดการ์ดอะเพราะรอบที่แล้วอะเหมือนเขาก็เอารูปมาทำเป็นแบบดีไซน์แปลกๆน่ารักน่ารักนะถามว่าน่ารักไหมก็น่ารักมันก็ดู create ที่เขาทำเป็นหน้าต่างรอบนู้นใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันแบบไม่โดนใจใส่การ์ดไงรอบนี้ก็เลยทำเป็นการ์ดเฉยๆเป็นไซส์การ์ดอะไรเงี้ยของฟุกมีไม่กี่บั้มแต่ว่าก็คือรวมกันแบบให้มันครบอะเพื่อที่เราหวังว่าถ้าสั่งครบ12แล้วมันจะได้เบเน12ใบ12คนไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่อย่างอื่นเลยนะอย่างแรกเลยนะคือเราต้องควรมาเช็คก่อนว่ามันจะอะไรยังไง มันจะอุ้ยเขาแยกมาเป็นแบบนี้เลยอะเฮ้ยหรือว่าเขาให้เบเนตามปกหรอ คือฟุกก็สั่งมาแต่ดิจินะอ๋อ คือฟุกก็สั่งมาแต่ดิจิจริงป้าเขาให้เบเนตามปกหรอมันจะดีมากเลยนะ มันจะดีมากเลยนะจริงไหมเฮ้ยเรื่องจริงใช่ปะวะ ไม่รู้เห็นไปสองบัมเฮ้ยเขาให้เบเนตามปกอันนี้ปกมูใช่ไหมฟุกขออนุญาตไม่แกะนะจะได้แบบเอาไปให้คนอื่นนะมันของคนอื่นอะเนาะอันนี้เป็นมูเห็นของหมูป่ะปกหมูก็ได้หมูมาเขาให้ตามปกดีมากลุงนี้ไม่น่าสั่งเกินเลยคือฟุกอะรวมกันแล้วมันได้แค่10บัมใช่ป่ะฟุกก็เลยสั่งเพิ่มไปอีก2บัมแล้วคือเขาแพ็คงี้เลยอะแพ็คแบบอะของใครของใครยิงคนแล้วก็ใส่ยิงคนแล้วก็ใส่ไปเลยอะเธอมันดีนะอันนี้ของพี่โยชิก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคนขออนุญาตไม่แกะขอโทษจริงๆตอนแรกคิดว่าแบบทุกคนจะได้เห็นในคลิปนี้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาแพ็คมาแบบนี้เธอเขาแพ็คดีมากเขาแบบห่อ bubble แยกมาทุกอันอะต่อไปนี่คือหน้าที่ของเรา ข้างหลังเขาเขียนงี้ด้วยนะว่าแบบนำเข้าแบบถูกลิขสิทธิ์อะไรอย่างงี้ใช่ปะ อะไรแบบนั้นแบบมีฉลากไทยเลย การ์ดเฮ้ยน่ารักมาก น่ารักปะ น่ารักมาก ต้องดูกับสีขาวเนาะจะได้แบบฉ่ำๆน่ารักมากเธอรอบนี้การ์ด YG แบบน่ารักมากอะ YG ไทยคือ นางพัฒนานี่ชื่นชมเราต้องขอชื่นชมยังแอบคุยกับอ้อมอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยเราจะได้ของแถมครบไหมอะไรเงี้ยเพิ่งรู้เหมือนกันแล้วก็ไม่รู้เลยไม่มีใครมาบอกกันเลยว่าเอ้ยมันได้ตามเมมเราก็ไม่รู้ไงจนเรามาลุ้นกันวันนี้เนี่ยโอ๊ย จะเหวี่ยงอันนี้ไปทิ้งลืมหยิบการ์ดออกจ่องร้องไห้แล้วนะอุ้ยน่ารักอะเธอน่ารักมากอะเธอมันน่ารักมากแล้วก็คือมีลายเซ็นน้องด้วยอะ น่ารักมากพวกเธอมันแบบมันดีมากอะ มันดีมากพวกเธอ มันดีมากมันดีมากมันดีมาก ถ้าสมมติมีแบบพศเก่าเขาอยากได้นะโก่งราคาไปเลยพศเก่าชอบโก่งราคาแบบของแถมเบเนที่เขามีสิทธิ์มากกว่าเราอะถ้าเขาหาดีลเรานะถ้าแบบพศเก่าอยากได้นะ โก่งราคาไปเลยโกรธไหมดูเก็บกดนะนิดนึงอะลุ้นใครก่อนลุ้นจองอูก่อนละกันใจยอกดูลุ้นมากอะคือแบบขาดใจยอกแค่ใบเดียวขาดใจยอกใบเดียวไม่งั้นเราก็จะแบบเฮ้ยไม่ซ้ำเลยกับใจยอกอะไรเงี้ยแต่ว่าจองอูขอลุ้นก่อนสรุปออกมาสีม่วงอีกสรุปไม่มีการ์ดอันนั้นช็อกกว่านะ ไม่ซ้ำเธอได้ใบนี้มา โอ้ยซ้ำไปดังแล้วพูดไม่ถูกเนี่ยซ้ำไปใบหนึ่งโอ้ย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  ดีใจอ่ะโอ้ยใบนี้ก็น่ารักอ่ะผมสีนี้ก็น่ารัก น่ารักมากเลย โอ้ย ใจชื้นละต่อไปของใจยอกของใจยอกขอได้ปะ ขอได้ปะขอแบบไม่ซ้ำกันได้ปะ ซ้ำใจยอกกัดปากมาซ้ำโอ้ยแอบเสียใจอีกแล้วซ้ำอย่างละหนึ่งไม่เป็นไรถือว่าดีนะแกะมาสี่บั้มซ้ำไปหนึ่งซ้ำอย่างละหนึ่งถือว่าโอเคถือว่าแบบ ผลประกอบการก็ถือว่าโอเค ปลอบใจตัวเองอยู่ต้องไปหาอะไรอีกแล้วเหรอเนี่ยเสียใจเหลือคิดก่อนนะรอบนี้แกรอบนี้เหลือบั้มคิดนะครับทุกคนมาลุ้นการ์ดกันรอบนี้หมายถึงรอบที่ถ่ายตอนนี้นะแต่ว่าเป็นคลิปมัดรวมไงอย่าเพิ่งตกใจยังไม่จบ มันได้การ์ดแถมด้วยเหรอได้แหละเพราะว่าเขาแปะจองอูมาหน้ากล่องขนาดนี้แล้ว โอเคน่าจะเหมือนกันไหมเหมือนกัน2ใบนะครับทุกคนยังไม่เห็นเลยแต่ว่าพูดไปก่อนคิดว่าแบบนั้นใช่ นี่เป็น2ใบแบบนี้ เป็น2ใบแบบนี้เป็นคู่มาอย่างนี้ทุกอันเขาแบบเป็นซีลแบบซองไอ้นี่หมดเลยเนาะซองที่แบบเสียงดังน่ารำคาญอะนี่อันนี้บั้มคิดมาแล้วได้แกะกับเขาสักทีแล้วลุ้นไม่ไหวเลยนะ นี่ให้ดูรอบๆก่อน แต่นี้มีความแบบเป็นกระดาษนี้เลยฮะแล้วเปิดมาเจอเลยเหรอ โอ้ยพวกเธอเราเปิดมามันเจอเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นคิดเหมือนแบบรอบก่อนอ่ะรอบก่อนมันเป็นแบบเปิดข้างบนไงใช่ปะกล่องมันจะหนากว่านี้อ่ะอันนี้คือมันเป็นแบบกระดาษเลยอ่ะลดต้นทุนนะเนี่ยอุ้ยเราก็มาเจอการ์ดเลยการ์ดต้องเจอกี่ใบมี2ใบการ์ด2ใบใช่ปะอันนี้จะเป็นแบบ feel แบบรูปโปสการ์ดนู่นนี่ต่างๆแล้วก็จะมีเนื้อเพลงใช่ไหมใช่ไหมถามใครเนี่ย ถามตัวเองไง ใช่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  ใช่โอเคมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้เป็นรูปรวมก่อนเนาะ ข้างหลังให้ดูข้างหลังไปด้วย มาเริ่มน่าจะเรียง mem โอเคเรียง member ข้างหลังก็จะเป็นเนื้อเพลงเงี้ย feel นั้น สีข้างหลังน่าจะทำสลับกัน พี่จีงุนมา โยชิ เจ้าจูน เนี่ยข้างหลังเขาจะทำสลับสีกันใช่ปะอย่างของมาชิจะเป็นสีนี้ใช่ไหมของเจยก็จะกลายเป็นสีขาวอะไรงานทำสลับสี feel นั้น รูปดีอยู่นะ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเนาะแล้วรูปแบบใบใหญ่มากอ่ะ feel นั้นอันนี้เป็นอะไรเป็นเครดิตต่างๆอยู่หน้าของมุนะครับทุกคนเป็นเครดิตลุ้นการ์ดกันอ๋อเห็นแล้วอ๋อฉันเห็นแล้วนี่ฉันเห็นชื่อแล้วการ์ดข้างหลังมีแบบมีชื่อน้องอยู่ข้างหลังนะครับทุกคน นะ ได้น้องเยมมา ได้น้องเยมมาก็คือไม่ลุ้นละได้พี่จีงุนมาก็คือไม่ลุ้นละ เสียใจนกไม่หนึ่งแล้ว พี่จีงุนมาจ้ะแล้วก็มีคู่มือมา แล้วก็พี่จีงุนมาอีกเลย แกะมาเจอพี่จีงุนเลยโอ๊ยข้างในอะไรเนี่ยของเล่นอะไรเต็มไปหมดเลยอ๋อรอบนี้เขามีของเล่นมาให้อีกเฮ้ยน่ารักอ่ะข้างในอ่ะตัวคิดได้พี่จีงุนมานกเมนไปเลย ช็อกไปเลย ช็อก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 ไปเลยเฮ้ยข้างในเป็นของเล่นน่ะข้างในเป็นกล่องแบบนี้แล้วก็เป็นของเล่นหรอเขาเรียกว่าตัวอะไรโอ้ยฉันชอบ texture นี้มากเหมือนเล่นบอร์ดเกมเลยเฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักมากอ่ะเฮ้ยแต่มีให้ทำไมอ่ะอ๋อเขาเขียนว่าเป็น puzzle set โอเคเมื่อกี้ต้องแบบออกไปหาว่าคืออะไรแต่คือมันเป็นเหมือนแบบเป็นเหรียญเป็นอะไรเงี้ยของบอร์ดเกมอ่ะมันทำมาเป็นแบบกระดาษอัดอ่ะเขาต้องมีแบบสื่ออะไรสักอย่างว่ามันเป็นธีมเป็นคอนเซปต์อะไรสักอย่างปะแต่ว่าเราไม่รู้อันนี้ใครรู้บ้างเหรอ ฮะ มันน่าเป็นแบบนี้แต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะ นี่ พี่ซอกใช่ไหมแล้วข้างหลังก็เขียนช่วยยอนซอกงี้ ให้เราไปต่อเล่นเหรอให้เราไปวางเล่นเงี้ยเหรอต่อเป็นรูปเพชรได้ปะ คิดว่าได้ แจยอกโตะมางี้อย่างนี้พี่เสือ เพราะว่าแต่ละคนน่ะ คือแบบรูปเขาจะแบบคนละทิศอะ เนี่ย เขาจะมีแบบแหลมลงบ้างแหลมขึ้นบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ เป็นแหลมขึ้นอะไรเงี้ยเข้าใจไหม เนี่ย มีความมีลูกเล่นอะไรให้เล่นอะไรไปเรื่อยให้งง ให้งงจริง น่ารักมาก มีความแบบให้เล่นให้งงอะไรแบบนั้นก็แอบเสียใจที่แบบแกะคิดแล้วเอ้ย ก็นกอะไรเงี้ยนะ ไปต่อไปแกะอะไรต่อแกะกันต่อนะครับอันนี้ซื้อมาอีกแล้วไม่บอกว่าเป็นอะไรการลงคลิปมันก็แบบ ก็ดีจุกดีคือบางทีแบบรอบนึงเราแกะเยอะใช่ปะแต่ว่าอย่างรอบเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เลยรวมไปเลยมาแล้วมาแล้วอันนี้มีการ์ดมาด้วยอันนี้มีการ์ดมานะครับทุกคนเป็น Apple Wood รอบปกติไหมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรอบไหน จำไม่ได้แต่เป็นอีกเวอร์หนึ่งนั่นแหละนะครับทุกคนแล้วก็คืออันนี้นะครับทุกคนนี่อันนี้ซื้อมาร์กมาใช้มีแค่แบบมาร์กเฉยๆไม่มีการ์ดไม่มีอะไรทั้งนั้นนะแล้วแบบคือเราชอบใช้มาร์คเขาจริงๆคือแบบไม่รู้ว่าจะบอกไงว่าเราชอบแผ่นมาร์คเขามากนะครับทุกคนคือมีเป็น10 10กล่องที่ใช้ไปหมดแล้วยังเก็บกล่องไว้น้องไม่ต่อสัญญาแล้วคืออันเนี้ยมันก็ไม่มีแล้วอ่ะเข้าใจไหมมันไม่มีเวอร์ชันนี้แล้วเราก็เลยเจอแล้วก็ซื้อมาแบบ5กล่องไม่รู้จะเป็น5กล่องสุดท้ายในชีวิตหรือเปล่าที่จะได้ใช้มาร์คมันโยแบบนี้ตัวแบบ official ใน Shopee อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอาแบบไม่ได้เอาแผ่นมาร์คมาขายอ่ะคือเราชอบแผ่นมาร์คเขามากนะทุกคนอันนี้คือแบบเรื่องจริงพูดมาหมื่นรอบแสนรอบได้อันนี้เป็นบั้มทรายนะครับทุกคนอันนี้เป็นบั้มทรายใจยอก บั้มใจยอก1บั้ม นี่อันนี้ก็คือแท็กรีวิวของเขานะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นดิจิใจยอกอันสุดท้ายละมาลุ้นว่าจะซ้ำหรือเปล่าขาด1ใบ รอบที่แล้วที่แกะไปแล้วซ้ำแล้วก็เพิ่งรู้ด้วยว่าเขาให้การ์ดแถมด้วยเคทาวเหรอหรืออะไรอ่ะอันนี้ <laughs> ลืมเธอฉันลืมอีกแล้วเคทาวเป็นบั้มทรายเคทาวได้เบเนจุนมานะครับทุกคน ขาดใจยอกถือหัวใจขาดใจยอกถือหัวใจ รู้เลย ได้ซ้ำอีกแล้วอ่ะเธอ ฉันได้ซ้ำอีกแล้วเธอฉันได้ซ้ำอีกแล้ว ได้ใจยอกกัดปากมาเหมือนจะใจยอกกัดปากหลายใบนะพอรู้ว่าชอบก็มาหลายใบเลยอะเธออีกแล้วน้องมาแบบมาแล้วก็มาอีกได้น้องบอกงี้ต่อไปอันนี้เป็นอันนี้ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากเพราะว่าเป็นอัลบั้ม Lucky Draw รอบ K-Town รอบที่แล้วที่ได้นี่มาก่อนใช่ไหมได้ตัวดิจิมาก่อนอันนี้เป็นบั้ม photobook แล้วนะครับทุกคน มาแล้วก็คือสิ่งนี้นะครับทุกคนมีของฟุกสี่บั้มแล้วก็ของออม2บั้มโอเคตัวบั้มก็คือเหมือนเดิมไม่ได้อะไรรอบนี้ไม่ได้แกะบั้มแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าการ์ดครบแล้วอะไรครบแล้วกะว่าจะเอาไปปล่อยขายถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากได้บั้มลองทักมาเผื่อฟุกยังไม่ได้เอาไปขายนะฟุกก็ไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ย ฟุกจะลงตอนไหนว่ามันจะตัดเสร็จตอนไหน โอเคเรามาดูการ์ด Lucky Draw กันดีกว่าคือฟุกไม่ตื่นเต้นเพราะฟุกรู้แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนแบบว่าถ่ายส่งมาว่าเอ้ยนี่นะอันนี้พัสดุอันนี้6บั้มอันนี้นะได้การ์ดใบไหนมั่งนะทุกคนอันนี้อ่ะ นี่จ้า นี่จ้า การ์ดแจยอกจ้าก็คือเป็นการ์ดแข่งเลยเป็นการ์ดแข่งเลยได้แจยอกมาหนึ่งได้จองอุมมาหนึ่ง ได้จองอุมมาอีกหนึ่ง แค่นี้แหละเมียนมาแค่นี้รู้แล้วก็คือรู้แล้ว ไปอื่นก็จะเป็นมาชินะครับทุกคน จะเป็นมาชิ มีโดยอง มีพี่ซอกเว้ยพี่ซอกใบนี้ก็น่ารักนะแอบน่ารักนะฮะ แอบน่ารักนะเนี่ยมีมาชิมาอีก มีมาชิมาอีกนะ มีมุมา มุมาเนี้ยมาให้อ้อมเนาะ อันนี้ก็มาชิมาอีกเธออันนี้มาชิมาอีก อันนี้มาชิอีกแล้วก็มีพี่เสืออีก เนาะเป็นพี่เสือมาแค่นี้นะครับทุกคนการ lucky draw มีแค่นี้บั้มไม่แกะแล้วพอแล้วเหนื่อย lucky draw ก็คือได้มาเท่ากับของโฟจะได้เท่าไหร่6ใบเพราะว่าซื้อ1เซตอะมันจะได้3ใบใช่ปะของโฟจะได้6ใบของออมอีก3ใบ ประมาณนั้นแต่ก็คือแบบอย่างน้อยก็แบบเขาอุตส่าห์ให้เมนเรามาเนาะอย่างละใบอะไรเงี้ยโอเคขอบคุณมากเลยน่ารักมากอ่ะดีมาก จะบอกว่าเอ้ยดี มาก ดีมากแล้วการนั่นไปไหนแล้วอะแอปเปิลวูดหายไปไหนแล้วโดนทับไปไหนแล้วเนี่ย หายแกะแล้วหายเลยนะครับทุกคนคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เพราะว่ารอบเนี้ยคือเหลือไม่เยอะแล้วแล้วก็ยังไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะ F อะไรมาอีกหรือเปล่าแต่ถ้า F ก็คืออาจจะรวมมาให้นะครับทุกคนเพราะว่าอยากให้มันแบบรู้สึกเยอะบางคนบอกว่าแบบมาแกะทีนึงแล้วมันสะใจมากเวลารวมๆมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันสะใจจริงๆเพราะมันมีหลายชิ้นนะครับทุกคนก็เลยรวมอันเนี้ยเป็นแบบกระจุกเล็กๆเข้าไปในคลิปนั้นด้วยนะครับทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe ฟุกด้วยกดกระดิ่งกันด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลย ยังไม่รู้ว่าเราจะได้แกะจุกๆกันแบบนี้อีกขนาดไหนเพราะว่าการ์ดบั้มอะไรเงี้ยก็ครบแล้วแล้วก็เนี้ยคือแบบมีความครบแล้วนะเหลือแบบบั้มทรายรอบ Jump Up อะไรอีกแค่อย่างเดียวเองเท่านั้นไม่รู้ว่าจะ F อะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือว่ามีของแบบอ๋อ MD Con Good Con อะไรเงี้ยอาจจะแบบมาแกะเพิ่มอะไรก็ได้เดี๋ยวจะรวมๆมาแล้วกันนะครับเป็นแบบรวบรวมแบบ unbox พัสดุ Treasure เหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ไปแล้วจะมากันแค่นี้ก็ถือว่ายาวนานถือว่าก็จุกประมาณหนึ่งนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจะบ๊ายบาย